สวัสดีครับคลิปต่างๆที่ได้ทำไปนั้นส่วนมากก็จะอลัมพบทกล่าวถึงอดีตที่เราผิดพลาดมานะแล้วก็อธิบายสายเหตุนะครับก็บางเรื่องก็ลงลึกนะแต่โดยหลักการมันจะเป็นหลักการเราใช้หลักที่ผิดเพราะฉะนั้นผมก็อธิบายหลักที่ถูกแล้วเวลาลงรายละเอียดก็จะ จะเห็นภาพง่ายชัดแต่มันใช้เวลาเสียเวลาลส่วนมากคลิปจะเป็นแบบหลักการแต่คราวนี้จะอธิบายให้เห็นผลกระทบผลกระทบแล้วคนไทยได้รับผลกระทบอย่างไรเอ,ออย่างเงี้ยผมคิดว่าคนไทยอยากจะเห็นผลกระทบมากกว่าในระบบระบอบใหม่มาตรฐานใหม่ที่ออกแบบเตรียมไว้ให้เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะผลกระทบเนี่ย เขาใช้คําว่ามันอยู่ในระดับมหาปฏิวัติเลยนะครับเป็นระดับ่เรียกว่าทิ้งของเก่าเลยไม่มีของเก่าเป็นของใหม่หมดมันจึงเรียกมหาปฏิวัติเพราะคําว่าปฏิวัตินี่คือทิ้งของเก่าติดตั้งของใหม่นะครับคาว่าปฏิวัติเนี่ยคนไทยเข้าใจแค่คําปฏิวัตริรัฐประหารคนไทยเข้าใจสับสนกันหมดเลยนะปฏิวัตินี่เป็นของดีของถูกต้องถ้าใครก็ต้องการปฏิวัติก็คืออัปเดตนั่นเองอัปเดตท,ทิ้งเวอร์ชั่นเก่าไม่ ไม่ใช้เวอร์ชันเกา่าใช้เวอร์ชันใหม่อย่างเงี้ยเขาพอจะเข้าใจหรือทิ้งอะไรเกา่าติดตั้งอะไรใหม่อย่างเงี้ยนะปฏิวัตินี่คือเรียกว่าไม่ใช่ของเกา่าใช้ของใหม่เลยแล้วของใหม่มันดีกว่าของเกา่าไอ้เงี้ยมันต้องดีใจชื่นชื่นชอบชื่นชมกันถูกไหมแต่นี่คนไทยไปเข้าใจว่าการปฏิวัติของเรื่องอาหารที่มันน่ารังเกียจเราถูกเข้าใจผิดกันหมดเลยแล้วผมต้องไปนั่งอธิบายกันเพราะคนไทยก็จะผิดหมดนะเข้าใจหลักผิดเชื่อผิดทําผิด ึงติดกับดักเดินวนในขมุมกดหันหน้าออกไม่เจออยู่ทุกวันเนี้ยแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองติดกับดักก็ยังจะได้แต่งงงง,งสงสัยจะไม่รู้มันคืออะไรได้ทําไมไม่หลุดไม่ออกไม่ไปไม่หนีไม่เกิดใหม่ทีทีได้แต่ตั้งคําถามแต่ไม่รู้ได้คำตอบอ่ามันต้องมานั่งอธิบายกันแล้วทาให้เหนื่อยไงนะแต่คลิปเนี้ยผมจะขอข้ามตรงนี้ไปนะอธิบายมาเยอะแล้วจะามาอาธิบายผลกระทบผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนไทย นะมันมีผลก็ทบอะไรประการแรกเลยการทำงานมันเปลี่ยนปกติเราทำสามแใช่ไหมแปดแปดแปดสามแปดทำงาน8นอน8เวลาส่วนตัว8เนี่ยคนก็คน,คนทั่วโลกก็เป็นอย่างนี้อยู่ต้องรู้ว่าโลกก็เป็น3 8อยู่นะแต่ของผมเปลี่ยนเป็น6 6 6 6 4 6ห่หเออแค่เนี้ยผมก็ทบผมก็ทบคืออะไร ก็คือการทํางานของคนจะทํางานแค่วันละหกชั่วโมงแบ่งเป็นสี่กล 4, 4ุ่มสี่สี่ช่วงช่วงหกชั่วโมงเช่นทํางานหกโมงเช้าคุณไปเลิกเที่ยงทํางานเที่ยงคุณไ็เลิกหกโมงเย็นทํางานหกโมงเย็นเปนเลิกเที่ยงคืนเนี่ยการสมรงานจะขยายอย่างนี้แต่ทุกวันนี้เราเป็นไงเราตามเวลาราชการไงล้วก็เช้าเย็นรถติดกันอยู่กันนะที่นี่มาบอกเลยไม่มีรถติดผมก็ทบก็คือ รถติดหายไปกรุงเทพย,ยังจะไม่มีรถติดจะเป็นทางไหลนิรันหมดแล้วการทํางานมันเป็นโขโขโขโะโขโโหเอาผมฉายภาพดูง่ายๆนะรถติดกับโขโขเป็นยังไงโขโขท่านออกเอาเอา,เอาตอนทํางานปัจจุบันนี่กันถือเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์กันนะเช้าไปก็ติดเย็นกลับบ้านก็ติดเนี่ยถือเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เช้าก็แห่ไปทุกคนแห่กันไปทํางานเนะี่ยเย็นก็แห่กนกลับ,บมันก็ติด,ดครับ แต่มีไฟแดงไฟแดงมันกักเอาไว้ให้ติดมันก็ติดกันอยู่กนะไม่รู้จบเพราะฉะนั้นคุณต้องเลิกเลิกการทาการทํางานอย่างนี้แล้วก็เลิกไฟลดงไฟแดงที่นี่ทําไปทางไหลนี่รันหมดไม่มีไฟแดงนะทีนี้ไอ้โกหงทาให้ทําเกิดอะไรก็นึกภาพหกหกครับจากร้อเปอร์เซ็นต์มันถูกแบ่งเป็นสี่ส่วนไม่เหลือ่นเลยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมเออแทนนี้คุณจะแห่ไปทํางานทั้งชา้าแห่ไปทํางานเออย็นแห่ถือว่าไปเต็มร้อยไงแต่ครั้งนี้ เช้าเนี่ยหกโมงเช้าเนี่ยมันไปแค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองเพราะมันแบ่งเป็นหกหกทีนี้เราจะแบ่งเป็นสามสามส่วนสามส่วนนะคือเราไม่ใช้หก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 เต็มสี่เราจะเอาแค่หกหกสามครั้งอ่ะหกโมงเช้าถึงเที่ยงเที่ยงหกโมงเย็นหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเนี่ยสามรอบนะก็เป็นหกหกสามหกนะสามหกหกแรก ก็เท่ากว่าทําให้รถเนี่ยทนที่จะออกมาร้อมันมันมาแค่30%มสิบเปอเซ็าออกมาหรือ35%อระสาแล้วให้รถอื่นๆที่ไม่เกีก่ยวข้องกับการทํางานก็มีในถนนนึงกันเอาไปเด้ป็นต์แล้วกันรถปัจจุบันมี้อยแล้ววิงว่งวิงว่งวิง่งมาในถนนนะส่สิบถ้าเ็เห็นว่ารถมันน้อยเหมืนอนกับวันหยุดล้วันสงกรานต์ทุกการมันหยุดอะไรเนี่ยมันจะมันจะน้อยรถจะ flow เสร็แล้วไม่มีไฟแดงมันยิ่งฟโฟ o w อีก,กนาพาออยง ไปทางไหลนี่รันยิ่งโฟลใหญ่เลยแค่แค่แค่นี้ถ้าเกิดลักจรลจ,รจรรอนคล่องลวรถไม่ได้ออกมาแห่แห่มานทมานีเพราะบางทีกันสี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่มีทางไหลนี่รันเออสละไอ้คนที่วิ่งไปทํางานเนี่ยเขาต้องการไปทํางานเนี่ยคนไปทํางานเจะเขาจะวิ่งแค่คือรัศมีกทมมันเกว่าหกสิบกิโลเมตรแค่ครึ่งหนึ่งสามสิบกิโลเมตรเวลาเราจะไปทํางานที่ไหนจะเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปจุดนึลยโดยเฉลีย่ยไม่เกินสามสิบกิโลหรอกอยู่ประมาณยี่สิบสามสิบโดยเฉลี่ยประมาณนี้นะอ่า ก็ตีซะว่าครึ่งชั่วโมงไอ้สามไอ้สามสิบสามสิบกิโลสามกิโลเนี่ยอาวิ่งในไฟในหกสิบก็คือยังไงเด็ยคือที่กรมประชาบาลว่ามันวิ่งแค่แป๊บเดียวนั่นเองมันวิ่งสามสิบกิโลเมตรชิบเองวิ่งวิ่งแป๊บเดียวก็ถึงแล้วก็เข้าไปเก็บแล้วมันจะไม่ตกค้างบนถนนไงไอ้ทุกวันนี้มันตกค้างเพราะรถไฟแดงมันกักเอาไว้มันติดเลยค้างเลยเต็มไปหมดแล้ครั้นี้มันวิ่งแป๊บเดียวถึงที่ทำงานแล้ว รถก็จะไอ้ส่วนที่เหลือ่มันจะวิ่งโฟล์วพอเป็นชั่วโมงแรกอ่ะชั่วโมงแรกนะรถแค่ครึ่งชั่วโมงไงน,นะมันวิ่งเข้าไปในตึกมันเรียบร้อยแล้วแล้วจะเป็นทางไหลเนี่ยวิ่งกันที่ผมว่าน่าจะวิ่งเันแปดสิบอ่ะไม่ใช่หกสิบวิอแปดสิบนะพมันโฟล์มันไหลไมันทำให้เร็วขึ้นนะวิ่งแปดสิบแปดสิบเนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอกอ่าสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีเนี่ยหายเข้าไปจอดในที่ทํางานแล้วจะ ช้าไปเย็นกลับไงก็ไปที่ทำงานไปแล้วเสร็จแล้วโลกมันเป็นโลกอินเทอร์เน็ตเอไอแล้วมันไม่ทํางานต้องไปรีบทํางานแล้วคนก็จะน้อยลงอีกมันจะลดลงอีกเห็นไหมลดจะลดไปจากที่มีสี่สิบเปอร์เซ็นที่ให้มีนะลดปแป๊บ,บเดียวภายในชั่วโมงแรกมันออกมาเนี่ยมันออกมาแล้วมันมาไม่เต็มหรอกมันวิ่งันแป๊บเดียวก็หมดละครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งก็เหลือเท่าไหร่จากสามยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะบนถนนมียี่สิบเปอร์เซ็นต์เออนะ ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกอาจจะเต็มสี่สิบพอครึ่งชั่วโมงหลังสี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเห็นรถโฟโล,ล์แลวคุณจะเหงาเลยขับไปไอ้พวกคหายไปไหนว่าเคยติดกันอานนี้มันหายไปไหนระถวิ่งลั่นชิวเลยนี่นี่นี่คือแค่จราจรอนี้ผลกระทบที่เกิดน,นะวิถีชีวิตนะที่ที่ฉายภยพราไปเห็นง่ายๆนะจากร้อยออกมาแค่สี่สิบจากสี่สิบชั่วโมงแรกมันหายไปละเพราะมันไม่มีไฟแดงมากักไว้ไงมันเข้าไปถึงวิ่งแป๊บเดียวมันถึงตึมงานแล้วมันก็วิ่งแย่ นั่นมันหมดละที่เหลือก็เป็น flow ล,ลดโฟล์ละยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลที่ไม่เกี่ยวข้องก็วิ่งโฟล์อันนี้แค่กบงเช้าถึงเที่ยงนะไอ้พวกเที่ยงถึงกบุเย็นหล่ะเหมือนกันพอแหกมาตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายมาปุ๊บเนี่ยมันก่อนทางานเที่ยงก็ต้องมาตอนห้าโมงนะห้าโมงออกเหมือนกันห้าโมงครึ่งเนี่ยรถแน่นพอห้าโมงครึ่งไปแล้วถึงเที่ยงเนี่ยรถจะวิง่งยี่สิบเปอร์เซ็นก็โฟล์มันจะเป็นอย่างนี้ทุกระยะทุททกช่วงทํางาน เพราะตั้นแต่ละช่วงทํางานไม่มีชั่วโมงลัดชาวกลายเป็นยรถโฟล์ไหลแล้วเป็นทางไหลรันไม่มีไฟดแดงแล้วยิ่งวิ่งชิวเลยผมเคยทําผมเคยทำเทำนะื้อลองทําตอนตีสองเพราะว่ารถกรุงเทพมันนอนกันหมดแล้วผมไปผมเปรียบเทียบกับพวกนั่งรถไฟฟ้าไปที่ตะปูนะ่ะตะปูนเ่อที่มีสะพานสูงแล้วมีเดินให้เปลี่ยนเป็นกรุงเทพวิวัดอะไรพิวัดอะไรเนะี่ยจากบางซื่อนะนีบางซื่อตรงนั้นวิ่งมาที่ วิ่งมาที่สุขวิทย์แล้วกันอ่ะผมวิ่งผมวิ่งแป๊บเดียวอะ่ะมันมันมันวิ่งบนถนนเนี่ยแล้ววิ่งตอนต้องดึกตอนตีสองถนนมันโล่งอ้าวไปแดงผาก็ยังได้เลยมองสร้างความไม่มีเลยคือวิ่งแบบนั้นนะแป๊บเดียวก็ถึงแล้วจริงๆวิ่งแป๊บเดียวถึงเลยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมั้งเอายี่สิบนาทีก็ถึงแล้วน่าจากนั้านไปถึงนะจริงจริวิ่งนะถึงแล้วเห็นไหมฮะ ทดสอบจริงๆในโลกจริงๆอ่ะตอนจะต้องทดสอบตอนตีสนะองนะทดสอบแล้วจะเห็นว่าโอ้ไม่สองตีสามมันเงียบมันวิ่งโฟล์ไหลจริงๆไปโดยแดงเราผ่าไปเลยไอ้เงี้ยทดลองผมทดลองวิองและเพก็เปิไปไงเออเ็ไปไหวอ่ะนี่นี่ถ้าไปทำจริงนะโฟล์ไหลไม่มัมนจะยิ่งไหลกันหมดเลยเป็นแบบนี้นี่คือภาพจริงนะคนที่เกิดขึ้นเพวัะนั้นไม่มีอย่างที่ผมบอกว่าไม่มีหรอกรถติดไม่มีหายไปนะเพยงแต่ว่าท่านไม่ได้ฟังการอธิบาย ก็เลยเลือกภาพไม่ออกนะอันนี้ตัวอย่างนะผมก็ทบต่อมาอีกก็เป็นเรื่องของตัวประชาชนเนี่ยอย่างตัวประชาชนทุกคนเนี่ยก็มีฐานะใหม่นะแค่ส่งกระดาษ A4 แค่นั้นเองคุณได้ฐานะเลยนะเพราะคุณส่งกระดาษ A4 นี่มันออกฤทธิ์โดดเด่นเลยมันเป็นอของควัมชิปไตยเนี่ยของควันมันมีคำอวยพรและคำอวยพร องควัญที่พิพิธายนี่เป็นคำวยพรอธิปไติย์อำนาจที่พิพิธยนะไม่ใช่ของขวัญธรรมดานะองควัญธรรมดาเป็นคำวยพรที่เขียนให้อ่านหรือไม่มีอำนาจที่พิพิธยแต่ของขวัญที่พิพิธยมีอำนาจที่พิพิธยเป็นอำนาจสั่งการเป็นอำนาจที่ออกฤทธิ์ตออเด็กเลยเพราะฉะนั้นองควัญที่พิพิธยเนี่ยคุณแค่ส่งกระดาษไอ้ีนั่นเองใบแสดงเจมลงไอ้ใบแสดงเจมลงมันมีคําออกฤทธิ์ตออเด็กอยู่ในนั้นคือคําสั่งนั่นเองของประชาชนสั่งปุ๊บมันต้องเป็นไปตามนั้นนะเพราะมันเป็นอำนาจที่พิพิธยไงเพราะนั้นนนมมัจะูกเเปปลลลี่ยยแงหด ของของดปบนนตายแค่ส่งกระดาษนั่นเองมันเปลี่ยนทันทีเ,เปลี่ยนใหม่หมดเลยชีวิตเปลี่ยน,มนหมดทุกอย่างเปลี่ยนหมดเป็น่ย่างไรขอเชิญดูคลิปต่อไปครับผมอธิบายว่าเปลี่ยนอยงไรนะครับ